เลี้ยวไปทางนั้นทางหาพ่อใหญ่คือเป็นสีมืดๆเนาะโอมบ่มืดดอกโอเค นี่แหละค่ะ ออกมาก็จะเป็นห้องน้ำมันจะเป็นแบบนี้พี่น้องค่ะแบบธรรมชาติธรรมชาติน่าเถื่อมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็มีอ่างเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> มีอ่างให้แช่ให้ลงแช่น้ำอาบน้ำหรือว่า กลับจากสระว่ายน้ำเนาะค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นต้นมงต้นไม้พี่น้องคะนะคะเพิ่นจะเป็นมุมต้นมงต้นไม้มุมในห้องน้ำห้องน้ำกว้างค่ะ แล้วก็พูดนะคะยามอาบน้ำเห็นบ่ค่ะ ออกไปพุ่นละค่ะพุ่นละเลี้ยวเห็นเมิดพุ่นเลี้ยวเห็นเมืองสันหมดเลยค่ะ นี่คือมุมของห้องน้ำนะคะเนาะห้องน้ำนะคะอยู่ด้านนอกของตัวห้อง อยู่กับธรรมชาติอิหลีอีหลอธรรมชาติกระดอกกระเดี้ยเลยค่ะ พี่น้อง โอเค เอาละค่ะ ที่นี่วิไลกับพ่อใหญ่ก็จะไปกินข้าวเช้าค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองของบาหลีเนาะค่ะเนาะบ่แมนตอนนี้เราอยู่ที่เกาะWas Name Island ich vergessen?
Nusa Penida.
เกาะอยู่ที่เกาะลูซาเพนีดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือบรรยากาศห้องน้ำเนาะค่ะที่สัมผัสกับธรรมชาติมากๆมากๆพี่น้องค่ะเวลาอาบน้ำเวลาจะตื่นเจ้าของเนาะสัวยามแก้ผ้าอาบน้ำผู้เดียวตรงตรงว่ามีหลังโค้งหลังคาก็ตื่นเจ้าของคือกัน
I don't think so. No, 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 no.
ฮัลโหล
I don't think so. No, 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 no.
ได้จะ make video.
It's never, ever, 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 ever gonna happen.
I have
I don't think so.
YouTube.
No, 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 no. I don't think so.
สวัสดีตอนเช้าเช้ วเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่นี่เนาะค่ะเนาะเกาะลูซาพินีดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่นี่บาหลีเนาะค่ะ Welcome to บาหลีเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะเห็นอยู่ไกลๆลิบๆก็บ่ไกลดอกค่ะ ฟังทะเลฟังพูนเนาะความสูง 3,000 กว่าอย่างนี้ล่ะพี่น้องค่ะนั่นคือภูเขาไฟของประเทศอินโดนีเซียเนาะค่ะเนาะเท่าที่วิไลรู้แล้วก็เท่าที่พ่อใหญ่เว้าให้ฟังก็คือว่าพูนพูนนะ30 กว่าปีที่แล้วที่มันปะทุเนาะค่ะเนาะแต่อย่าว่าอย่าว่าเด้ออย่าให้มันปะทุมาอีก <laughs> ให้มันอยู่จังสั้นละให้มันนอนหลับไหลแบบนั้นล่ะค่ะภูเขาไฟภูเขาไฟโอ้ยหยาดนะเขาหยาดแววนะคะ ตื่นเช้ามาพี่น้องคะดอกมงดอกไม้สวยงามตระการตาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยววิไลจะพาดูโรงแรมเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะโรงแรมที่พัก Morning <laughs> เราก็วิไลกับพ่อใหญ่วิไลกับพ่อใหญ่ตื่นสามารถนะคะนี่ค่ะที่พักที่พักที่อยู่บน วิไลกับพ่อใหญ่พักอยู่เทิงเขาหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องคะนี่ค่ะ คือรีสอร์ทที่เราพักเนาะค่ะพี่น้องเนาะวิไลจะพาเดินชมสถานที่น้อยหนึ่งนะคะพี่น้องคะพ่อใหญ่ก็ไปตามเพื่อนเนาะพ่อใหญ่เราไปตามเพื่อนมาเวลาอาหารเช้าเนาะค่ะเนาะเราจะแค่book เฮาสิ book ไว้ว่าเฮาสิกินอีหยังเฮาสิเอาเครื่องดื่มหยังเฮาสิกินอีหยังนะคะเพราะว่าโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทไม่ได้ใหญ่ค่ะ เขามีประมาณเจ็ดแปดห้าหลังห้าหลังห้าหลังบังกะโลเนาะค่ะแล้วก็สองห้องเนาะค่ะ เอาอย่าเบิ้งหนาวิไลเถอะค่ะ ไปเบิ้งสถานที่ นี่ค่ะ ขึ้นมานี่ก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะเนาะสระว่ายน้ำอยู่ที่ของโรงแรมค่ะพี่น้องค่ะสระว่ายน้ำนั่นก็คือแต่ละที่แต่ละที่นะก็คือห้องวิไลอยู่ห้องแรกนะคะเนาะก็ถัดมาถัดมา Morgen Hüfmann Morgen Hüpfau <laughs> Wo ist deine Hüfmann <laughs> นั่นล่ะค่ะ เอาละค่ะ วิวสวยมากค่ะ พี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ ที่มองเห็นก็คือว่าล่ะค่ะ นั่นคือภูเขาไฟของประเทศอินโดนีเซียเนาะค่ะเนาะประวัติเป็นจังใดมันมีลูกนี่ลูกเดียวขึ้นจังใดเดี๋ยววิไลจะถามพ่อใหญ่วิไลไม่ใช่กูรูการท่องเที่ยวเด้อค่ะ วิไลก็แค่แชร์สถานที่สวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยววิไลสิเขียนไว้ใต้ลิงก์อยู่ใต้ลิงก์นะว่ารีสอร์ทที่พักคือที่ไหน <laughs> Guten Morgen <laughs> วิไลรีวิวสถานที่ให้ชมแล้วเดี๋ยววิไลจะเอาลิงก์ให้ดูว่าวิไลอยู่ที่ รีสอร์ทซื้ออีหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพิ่นก็เดินไปเรียบร้อยแล้ววิไลขอโตนะคะเนาะวิไลขอโตไปทานอาหารเช้าก่อนเด้อค่ะเด้อ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.